ไปเข้าไป
มาแต่ละเมืองนี่พร้อมหน้าเพียงตากันดีเว้ยคุณแหลมเอ้
อ่า
เพคะ
ยมีหัวเมืองตกข้างแน่บ่
โดยก็ได้ มาเบิดแล้วล่ะเขาไหนมาเกี้ยงมาเบิดตะกี้โอ้
ถ้ามาพร้อมมาแล้วก็เข้าสู่พิธีได้เลย
มาซาดีก็ว่ามา อ่ะมาพร้อมแล้วก็ถวายบังกะโลพร้อมกัน
คม
มาครบเนาะจะพาว่า
เท่าซื่อๆเนาะเท่าว่ามีประโยชน์อีหยังเนาะเจ้าเนาะ
เขาอายุหลายเส้นเนี่ย
ถวายบังคมบ่แม่นถวายบังคโล
ระ
โอ้นิสัยเนาะหนาวคือเรื่องแล้วว่าเราว่าบ่ถือ
เอานับหนึ่งนับสองสามขอถวายบังคมพยาคา
ถวายบังคมเพคะ
ความสุขจะมีแก่หมู่เจ้า
จ้า
คุณแหลมเอ้ย
โดย
ได้เลิกงามยามดีละเอาถวายเครื่องราชได้เลย
เอาถวายเลยท่านอเมต
อามาตย์
โอ้ยอาพระองค์เพคะ
อันใดเลยน้องปวง
หม่อมฉันขอละจิ้วแรกได้พระเพคะหม่อมฉันขอถวายก่อนหมู
โอ้น้องปวงลูกอยากถวายก้อนโมติ
แม่แล้วเพคะ
เอาได้เลย
อันเมื่อนี้พระองค์เพคะ
เป็นอย่างล่ะ
หม่อมฉันได้ผ่าท่อมือหมักโคนย้อมโดยดอกบัวแดงของบ้านโน่นกอกเออจังหวัดอุดรธานีงามงามหม่อมฉันก็แล้วมาถวายเพคะ
โอ้ ทั้งตำบลหนองนาคำ
แมน
โอ้ยดี
ไป
เมื่อนี้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นกมานํคือกันจะได้อะไร
คือกัน เออ
ที่
มาถวายพระองค์เพคะ
มายาวคือผับปลาแท้
เออ
อุ้ยอย่าเอาขึ้นเด้อ
ฮะ
ถวายแล้วหามเอาขึ้น
พันหนึ่งเพคะ
ที่เจ้าค่อยเอาที่หลังเส้นไว้ก่อน
พันแปดพันแปด
ขันยัก
พระองค์เพคะ
อันเดียวแล้วน้ำปวง
อันนั้นกับของฝากของตอนนี้กับของฝากของตอนเพคะ
จ้า
อืมเจ้าไม่ยังมาถวายล่ะ
เตาปลาเพคะ
เต่าปลา
เพคะเรียไล่งามงาม
น้ำปุก
อะ
สังเกตเบิ่งเต่าปลาดู
ไม่โอเอาพระองค์เพคะ
เป็นหยังล่ะ
เตาปลาอย่างก็บ่มีขามีหัวมีหาง
ข้อยก็สงสัยอยู่คือกัน
โอ้ย เตาปลามูนี่บ่มีหัวบ่มีหางบ่มีขามีแต่ตีนน่ะนะ
เลย
เต้าปลา
เออ
มันเป็นอหย่างล่ะเต้าปลาน่ะน่ะ
เอออันพระองค์เพคะ
อันใดล่ะน้องปุ๊ก
ถ้ามอมฉันเกิดมามาดปีมาศาสตร์ไม่เห็นจักเจอดอกเตาปลานี่ใส่เตาปลามันเป็นยังไงเนี่ยเตาปลา
กันบ่ มึงบ่เคยเห็นมึงก็จ้องตามึงคักนี่แหละเตาปลาตาเป่าน่ะอีหามึง
ตา
โอ้
โอ้อันนี้ไม่หยังสัญญา
ค่อยเตาปลา
อีเขาว่าหีเบาเขาให้มึง
อัน ผู้ข้าก็มีแนวมาถวายเพคะ
มีแนวใดล่ะ
โอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ใน กองเอเล่เพราะว่าสิเป็นข้าวสารอาหารแห้ง ว่าสิเอารถสิบล้อขึ้นมามันเอามาบ่ได้เพคะพร้อมกับเสือทั้งพลันโน่นกอก
อืม โน่นกอกอีกแล้ว
เออตำบลนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดร
เสี่ยวขึ้นบรถวายแล้วนั่น
อัน แล้วแต่สิคืด บ่ได้ว่าตัวละสองพันหาเอามาถวายเพคะ
อ้าวดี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 น้ำจีนเลย
ปิยพรปิยพรเอ้ยคือไม่นางอยู่ไก่แม่ไทยลูกลาเป็นจังได้เขมราชคือจังบ่ได้มานำ
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ สิให้มาจังไดคะเจ้าพี่เขมราชให้ไปคล้องเมืองไก่ไปคล้องหัวเมืองในน้อย ป้าถึงอกถึงใจแล้วกันเพคะนั่งอยู่นี่ล่ะเพคะเสด็จแม่
องค์พี่ไม่ยังองค์พี่ก็บอกกับเสด็จพ่อเสด็จแม่แบบนั้นเหรอฮะ
อ้าว องค์ชายก็บอกได้แล้วองค์ชายเป็นลูกฮักลูกแพงไหม
เอ้าผู้ใดก็จะเป็นลูกฮักลูกแพงคือกันตัวองค์พี่
เจ้าพี่เขมราชเป็นโทษองค์ชายเป็นชายองค์
องค์พี่กับมาลา
หยุดหยุดหยุด
ทำไมข้อ
ก็เป็นลูกฮักลูกแพงคือกัน
หยุดหยุด หยุดทั้งสองคนนั่นละ
สิวัดโดนลูกลา
แล้วนางลง
ก็พระองค์พี่พยาพรบอกที่เราเสด็จพ่อ
มันมาถึงก็ตอกแบบ
เวลาแห่งมีหน่อย
อันไหนล่ะน้องจืน
เวลาแห่งมีหน่อยเพิ่นให้เล่นแต่หาโมงแรงฮอดตีสอง เดี๋ยวนี้ตีสองก็ยังคุยกันบ่ได้ว่าฮอดหกทุ่มได้บ่ พี่น้องกำลังสิม่วนไปยังจะมาผิดกัน เดี๋ยวนี้น่ะบ่เป็นธรรมดากฎระเบียบของบ้านเมืองเพิ่นว่าจะให้เกินหกทุ่ม
มันเป็นอย่างมัน
เพิ่นว่าผู้ใดทะเลาะกันสิให้จ่ายค่าหมอลำแล้วหมอลำผิดกันเนี่ยชุ่มไหนสิจ่ายไผบ่เดี๋ยว
อีเจิน
ฮะ
อีเจิน
อย่าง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 
อีตลกสิ้นดี
เออมามาคำหนึ่ง
แม่มึงตีเขาเล่นตามเรื่องตามราวมันเข้าใจไหม
โอ้ ตามเรื่องบ่
คนแหลม เอาน้ำจืดไปประหาร
เออ
คัดประหารนี่ตัดข้อแม่นบ่
ไว้
แล้วสิเอาปากใส่กินตะบะฮุงเพียคะ
เขาเอาฉี่ยัดปากเลย เข้าใจพอ เออตามเรื่องตาม
พระองค์ถ้าเป็นหม่อมฉันหม่อมฉันก็น้อยใจขึ้นกันล่ะพระองค์
เป็นความจริง
น้อยใจเนาะใด
เอาองค์ชายเขมราชไปถึงองค์ชายใหญ่แต่กลับไปรักษาหัวมุมเมืองเล็กๆน้อยๆแล้วเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือการพระองค์มือใดสิเป็นงานอภิเษกสมรสกับลูกสาวหม่อมฉันเกิดขึ้นหรือพระเจ้าค่ะหรือว่ามันบ่มีมือแต่งหรือพระองค์
ท่านอามาตย์เรื่องนั้นเสียจากการจากงานเฮาจังคอยคุยกันท่านอามาตย์ก็แม่ลำเฮาใจเย็นๆไว้สะก่อนเด้อ
แล้วท่านวิทย์เมืองปัดชิมน่ะมีอย่างสิเว้าติเยอะๆอยากอยู่เอาลองว่ามา
ขอเดชะพระยาค่ะพระองค์ เรื่องเครื่องราชบรรณาการนั้นข้าพเจ้าได้จัดเตรียมมาบ่น้อยหน้าผู้ใดแน่นอนพระยาค่ะ
อืม
แต่มาเมื่อนี้ข้าพเจ้าไม่ได้เว่าแนวขอพระองค์พระยาค่ะ
มีเรื่องใดขอว่ามาทีละ
เพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างสองแคว้นสองเมือง และเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ข้าพเจ้า อยากจะฝากบุตรสาวของข้าพเจ้า ไว้คอยรับใส่พระองค์พระยาค่ะ
เอาดีเลยท่านวิทย์เมื่อของเรายิงขาดผู้ยิงอยู่เลยใส่ลูกสาวของท่านนั้น
นี่คือบุตรสาวของข้าพเจ้าพระยาค่ะพระองค์
โอ้ยเสด็จพ่อบ่เอาดอกพูดนี่เฮ้อ
โอ้ยใครเป็นผู้นี้เป็นลูกสาวเพิ่นกะ ควรบ่ควร แล้วแต่สิเผาเถอะพ่อจะค่ะ
ถวายบังคมเพคะ พี่ดีน่าแต่
ไม่ยังอีก
สักดีของพี่ดีก็มาเหลือ ถ้าพระองค์มาซอยเหลือ หรือพระองค์มาซอยพี่ดีจงนี่แหละก็พี่ดีไม่อยาก
เออ เออ
เดี๋ยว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 พี่ดี ใจเย็นๆค่อยเว้าค่อยจากัน
โอ้ยอย่า
อีผี
อย่าห้องอย่าดินแห้งหลาย
แค่ไหนจิต
เล็ดตัวมันแน่ปัญหามันตกใส่ดินเลยโอ้ยล่างงานจะได้ห้าก็สามสิบจีนพอดี ไม่ยัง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 เป็นอีหยังเป็นอีหยังเป็นอีหยัง
กาแฟเสดิร์ดเสดิร์ดตั้งแต่หยดแรก เปิดรับออเดอร์ตั้งแต่มื้อนี้ฮอดวันที่ ยี่สิบ กุมภาลดราคาเด้อพี่น้อง หนึ่งกล่องราคา สามร้อย บาท สองกล่องราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท สามกล่อง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสามเก้า สามเก้าหนึ่งห้า อีกครั้ง ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสามเก้า สามเก้าหนึ่งห้า หรือ ไอ ดี ไลน์ แอดเสดิร์ด แอด เอส เอ ดี อี อาร์ ดี เอส อย่าลืมพี่น้อง กาแฟเสดิร์ด